สบายดี สวัสดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องฝั่งลาว สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย ลุงป้าน้าอาหมดสุผู้สุคน ผู้อยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ใกล้อยู่ไกล มื้อนี้คลิปนี้มาพบกับกากันอีกแล้วเด้อทุกคน ก็คือมื้อนี้กาจะพาพี่น้องนั้นมา เบิ่งเนาะ ก็คือมื้อนี้กาจะมาดุดหนองพี่น้องเอ้ย อ่า ว่าสิดุดหนองมาตั้งแต่ดนแล้วเนาะ วาง วางแผนกับแม่มาแต่ดนแล้วเนาะ อ่า ถอนเงินมาว่าสิดุดหนอง ตอนนี้เนาะ ก็คือกาอยากได้หนองนั่นแหละ อยากได้พอได้ใช้น้ำใช้ในเนาะ เวลาเราออกมาไร่มานามาอยู่มานามาอยู่นาเนาะ เพราะหนองตัวนี้มันก็ตื้นแรงแหละพี่น้อง หนองตัวนี้มันจะตื้นแรงนี่ เราก็คือแบบ เราจะให้เขามาดุดหนองเก่าซี้นะพี่น้อง ดุด ดุดเสริมคันมันขึ้นซื่อซื่อ มันบ่แม่นใช้รถแมคโครหรือว่าใช้รถจกดอก ใช้รถดุดดุดกวาดกวาดซื่อซื่อนะพี่น้อง อ่า ก็สมราคาเนาะ อ่า ก็คือเราเว้ากันกับอันรถแล้วเนาะ เจ้าของรถเขาว่า สิดุดให้ ในราคาเท่าใดอ่า หกล้านห้าแสนกีบพี่น้อง ก็ตกอยู่เท่าใดหกล้าน โอ้ ก็ตกอยู่ประมาณ หกล้านห้าแสน โอ้ หลายเติบพี่น้อง เงินบาทเท่าใดแล้วข้อยก็บ่รู้เนาะ นี่ก็คือเราสิมาน่ะแถวนี้แหน่นี่ เราสิให้เขาเจ้ากวดซี้นะ ก็บ่รู้ว่าสิได้ส่ำใดมาลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้าจะปิ้นให้เบิ่ง แบบว่าหนองมันก็ตื้นแรงแหละพี่น้องเอ้ยหั้นน่ะ ปล่อยปลาก็จนว่าปลาบ่ใหญ่ เพราะมันคูนเลยน่ะ น้ำบ่เพียงฮอดกลางเอิกเลย นี่เราก็สิให้เสริมคันเก่าอิหยังประมาณนี้แหละ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดได้ส่ำใดพี่น้อง เพราะว่า ในราคาหกล้านห้านี่ก็ป๊อพี่น้องเอ้ย ถือว่าแพงอีหลีเดะ สำหรับอันนั้น เพราะว่าเราอยากเฮ็ดมาหลายปีแล้ว บ่รู้ว่าสิได้ใหญ่ส่ำใดหกล้านห้านี่ แต่ว่า มันสิอันนั้น อ่า เพราะว่าช่วงนี้อิหยังก็แพงหั้นนะพี่น้อง น้ำมันลิตรหนึ่ง สิบปลายพันเนาะ ลิตรหนึ่ง สิบเจ็ดสิบแปดพันบ่ อ่า หรือว่าลงแล้วก็บ่รู้เนาะ ก็เลยว่า มันจะอั่น บ่รู้ว่าสิได้ส่ำใดหั้นนะ เพราะว่ามันแพงเขาเจ้าดุดก็ดาย นี่หนองเก่าก็สิเป็นแบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็สิให้เขาเจ้าเถยลงแหน่ ให้มันเลิกเลิกลงกว่านี้ แล้วก็คันก็ สิให้เขาเจ้าเสริมให้มันใหญ่ขึ้นรถอันนั้นมาแล้ว
โอ้ตอนนี้ก็
รถดุดมาแล้ว ตอนนี้เรากำลังเบิ่งเพิ่นเฮ็ด หญิงก็กำลังไปปงปลาหวาน ปงผาหวาน ลืมถ่ายให้เบิ่งตอนแม่ปงผาหวานกิน คือเฮาสิเฮ็ดหยังเฮาจะต้องมีการขอบเจ้าถิ่นเจ้าฐานเนาะพี่น้องเนาะ ตามอันนับถือกันมา พูดมันมันสิบ่ล่มบ่เลย นี่เพิ่นเอามาสองคันเลยได้รถมื้อนี้ มาเบิ่งว่าเฮาสิได้ส่ำใด
ตามนี้นะครับลูกจะมาอยู่น้ำเนาะ ผู้หนึ่งเขามาตั้งรักคนหนึ่งเออ
ก็บ้าอันนี้ก็เมียก็บ่มา
อะไรแล้วเป็นกระเทยเลย
<laughs>
ตั้งรักได้อยู่ดีเลยเออนี่ก็ใช้เขาบักแหล่งเขาก็นอนบนปีซ่า ไอ้ลูกมันก็บังโห นอนตาเดียวนอนบนปีซ่า เออ นอนเลี้ยงลูกเลี้ยงไก่
เออทางหน้ากระดุดออกมืดว่าแม่
ลุกรถแล้ว ผ่านมานั่นก็รถ ครอบสุด
ออกได้ติ
ถ้าเขาทิ้งกินเหงื่อข้างหน้าลูกพ่อจะเคยไปอยู่บ่ผม
เออ
ไปบ่ปีนี้ไหน
เออ
เห็นบ่ของลุงสัตว์นะ
เออ
เจ้าว่าดุด
เห็นนอนตลอด ทางแรกยังวะ
เนี่ยบ่เสียดายเด้ต้นอันนี้เสียดายต้นไม้เด้พี่น้อง แต่ก็ได้เฮ็ดแม่สบายดี
เอาดู
<laughs> อันน่ะเป็นหยังวะสบายดีทุกคนก็คือตอนนี้ มามานั่งเบิ่งอันเขาเจ้าดุดหนองกับหญิง และก็สิมาแจ้งอาการเลยอ่า เอฟ ซี ที่เป็นห่วงหญิงว่าหญิงมาแต่กวดสุขภาพแล้วหญิงเป็นหยังนี่บอกไหมเป็นหยัง
กระเพาะ
เขาบอกเป็นกระเพาะบ่ถ้าแต่กระเพาะ
โอ้โหของคนดิ้น
ได้ได้ลิ้นตึกหอ ป้าพูดน่ะแม่พูดเจ้าย้ายบอดโลด กำลังกำลังสิแจ้งอาการบ่ฮักก่อนเด้อพี่น้องหาบ่อนลงก่อน นั่งนี่แล้ว
อย่างนั้นมันจะหมดเลย
มันบ่ได้มี มันบ่มีนั่งโลด หาบ่อนลงก่อน <coughs> อ๋อมีจะไปเก็บในไสแม่มะม่วงสุกอันนี้ บ่แม่ ในเถียงเราเองบ่
อือฮึ
บ่ได้
น่ะไม่นอก
เออ <laughs> เว้าดีๆ เว้านำ เอฟ ซี ก่อนพี่น้องสิให้แม่ใหญ่หวานเว้ากับพี่น้องหั้นเนาะว่า เพิ่นหั้นเพิ่นไปกวดหาเพิ่นเป็นหยังแหน่แม่
เป็นกระเพาะ
เพิ่นแต่กระเพาะบ่
อืม
เพิ่นแต่กระเพาะอีหลีนี่
อืม
บ่ได้ตั๋วเราบ่
ตัวเพี้ย
ก็คือพี่น้องเพิ่นไปกวดเนาะเพิ่นเอาไปกวดมื้อวันนั้นนั่นแหละ ไปกวดแล้วหมอบอกว่าเป็นกระเพาะ <laughs> ก็ก็รู้ตั้งแต่โดนแล้วว่าเป็นกระเพาะพี่น้องแต่ว่าไปให้หมอเพิ่นวางยาอิหยังให้ซื่อๆตอนนี้หญิงก็หญิงก็อั่นมาแล้วมานั่งเบิ่งดุดหนองแล้ว บัดนี้หญิงสิอั่นหญิงสิหน้าอั่น อิหยังหน้าเหี่ยวลงอีกแล้วเพราะว่าหญิงเสียเงินออกเด้พี่น้องเสียเงินเสียเงินค่าดุดหนอง ตอนนี้แม่ก็อาการดีขึ้นแล้วพี่น้อง เจ้ากินยาอยู่มื้อ
อืม
ยาเจ้าหลายบ่
ได้
<laughs> หมดครบแข้งเพิ่นพี่น้อง หมดครบแข้งเพิ่น เงินเงินออกตั้งว่าอั่นเท่าใดแม่ เป็นเงินบาทเท่าใด
หมื่นป้ายเหรอเงิน
หมื่นปลายสิได้หกล้าน
ตัว
หมื่นหนึ่งเท่าใดซะ
ว่า
เออ ประมาณหมื่นปลายบาทพี่น้อง เงินกีบก็คือหกล้านห้าแหละแม่เสียมื้อนี้นะ <laughs> บ่รู้ว่าดุดหนองแล้วมันสิมาคืนหรือบ่ ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อจึงสิสิมีเงินมาคืนแม่ตอนนี้ให้ยืมเงินแม่ก่อน หกล้านห้าให้เพิ่นดุดหนองให้ ข้อยดุดแล้วข้อยก็สิข้อยสิมาอยู่นาพี่น้อง สิพาพี่น้องสิมาเฮ็ดหนองปล่อยปลาท่าเพื่อเพื่อสิมีพี่น้องอั่นมายามแล้วก็สิได้พาลงมา โอ้ตอนนี้ก็ดุดได้หลายเติบแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันแล้วเพิ่งหาก็เริ่มเริ่ม บ่รู้ว่าสิได้ใหญ่ส่ำใดพี่น้องเอ้ย มันอันนั้นบ่หลาย งบบ่หลายพี่น้องเงินบ่หลายก็เลยว่าซี้นะ เดี๋ยวบัดว่า บัดว่าอั่นดุดแล้วก็สิมาอั่นอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งเด้อตอนนี้ สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยคลิปมันยาวแรงเลย สิให้เบิ่งพี่น้องสิให้เบิ่งแต่ส่ำนี้พี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็นะ พี่น้องอย่าลืมเด้อเบิ่งคลิปใกล้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่กาอัปคลิปเนอะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กาอย่าลืมเนอะบ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้าถ้าเฮ็ดสำเร็จกาจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าบ๊ายบาย